สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูรถเทรลเลอร์ เทรลเลอร์ EH 700 หัวปีกนกพี่น้อง แบกแคทมา คันนี้สองเพลานะครับ สองเพลา เครื่องนั้น 168 พลังม้า คัสซีใหญ่ ช่วงล่างนี่ ZM แต่ว่าหางปลาอาจจะแอ่นหน่อยนะครับ ยังโสดนะพี่น้อง เห็นบอกว่าจะปล่อยครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็ 250,000 เอาไปเลยครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเสริมเหล็กให้นะครับ สำหรับหางปลา เอาไปแบก 200 ได้เลย แคท 313 BCR ตัวนี้จะเอามาเช็คหัวฉีดนะครับ คือหางปลาหรือว่าท้ายลาดจะแอ่นกลางหน่อย ทั้งที่แบกหรือว่าไม่แบกก็จะแอ่นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะสอดเหล็กให้ ช่วงล่าง ZM อย่าลืมว่าสองเพลาพี่น้อง เบรกลมใหญ่ แต่ว่าโนบุ๊กนะพี่น้อง โนบุ๊ก โอ้ อากาศร้อนใช้ได้เลย มีระบบ power คัสซีใหญ่ สองเพลา ช่วงล่าง ZM 250,000 หรือว่า 25 หมื่นนะครับ ท่านใดเอาไปแบก แบก 200 ก็ได้ครับ 200 หรือว่า 104 105 106 120 100 หรือว่า 70 ได้หมดครับ ก็ โอ้ เฉพาะหางปลาก็เป็นแสนแล้วพี่น้องนะครับ หัวอีกนะ แปดน็อตหน้าหลัง แต่ว่าคือได้สองเพลา นี่ครับ ตัวแคท 313 BCR นี่ซื้อเก่านอกมาครับ เก่านอกประมาณสัก น่าจะ 3 ปีได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ ไปดูตัวปีกนกหน่อย หรือว่าตัวนี้เขาเขียนว่า Super Power EH 700 นี่ครับ มาดูท้าย นี่ครับ ท้ายก็ถือว่าเหล็กแข็งแกร่งอยู่ 25 หมื่นจัดไปพี่น้อง สำหรับเทรลเลอร์สองเพลา อย่าลืมว่าช่วงล่าง ZM ยางก็ยังโอเคครับ เดี๋ยวมาดูหางปลาหน่อย หรือว่ามาดูเนี่ยครับ นี่ครับดูแชสซีพี่น้องแชสซีใหญ่มาก ช่วงล่าง ZM นะครับใหญ่ เดี๋ยว ส่วนนี้เหล็กสอดนะครับเหล็กสอด เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่ง นี่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา ZM ตัวนี้แล้วก็แชสซีสวยมากครับใหญ่ แชสซีนี่จัดครับ จุด ก็คือแค่ไม่มีเล่มนะพี่น้องท่านใดที่เอาไปใช้ตามชนบทก็ได้นะ แบบใกล้ สุดอิลีครับสุดอิลี นี่ครับเหล็กก็จะสอดอย่างนี้ หนึ่ง เดี๋ยวจะสงสัยต้องเสริมครับนะต้องเสริมตรงนี้อีกนี่ โอ้เหล็กก็เหล็กหนานะ แต่ว่าอาจจะ ดูเหมือนแอนนี่เบรก200รุ่น6มาแล้วพี่น้อง สบายสบาย เดี๋ยวดูแชสซีตรงนี้บางท่านถามว่าแชสซีผุไหมไม่มีครับไม่มีผุ เกียร์ก็เกียร์ใหญ่เอ๊ะลืมถามว่าเกียร์อะไร อ้าว ไปใช้หัวหน้า <laughs> โอ้มาเจอ FC นี่ครับหัวก็ใช้ได้พี่น้องนะติดฟิล์มเรียบร้อยแล้ว เครื่องยนต์ก็ EH 700เป็น Hino 168 นะครับ โดยรวมแล้วถือว่าโอเค จะให้ดูตรงไหนเนาะเดี๋ยวถามช่างว่าเกียร์อะไรครับ มาดูเบรกนะพี่น้องนะครับ เบรกก็ ดิฟฟี่นั่นนี่แหละ ท่อลมใหญ่ นะ ถือว่า โอ้ หม้อลมใหญ่มากครับ นี่ชุดเบรก แล้วก็หางจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อย่าลืมว่าสองเพลาเดี๋ยวเรามาดูข้างในหน่อย ว่ายังโอเคไหม นะครับนี่ ก็ได้ครับนะไม่ผุเท่าไหร่ใช้ได้ครับนะ ระบบเกียร์อะไรเนี่ย นะครับ นอนได้เหมือนกัน <laughs> หัวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ กันแดดกันฝนได้เหมือนกัน เกียร์เป็น HO ครับนะ HO ก็อาจจะ เกียร์เล็กไปหน่อยแต่ใช้ได้ครับนะเกียร์ HO เครื่องก็ EH 700นะครับ Hino เบรกถือว่าเป็นจิฟฟี่อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดูหางเลยเนาะ ดูหางเสร็จผมพา ไปดูช่วงล่างให้เต็มอิ่มนะครับเพราะว่าใหญ่มาก ZM 25 หมื่นครับ 0982723752 นะครับ อ่ะ นี่ครับ ดูโฉมก็โอเค 250,000 250,000นี่คุยกันได้นะครับคุยกันได้นิดหน่อย ไล่ใหม่นะน้องไล่ใหม่ไล่ชัสซีเนาะ ชัสซีจากนี่นี่ครับ ใหญ่ ชัสซีใหญ่นะครับ นี่ ยอมรับว่าไม่มีผุครับแชสซีไม่มีผุนะเกียร์ก็ HO เครื่องแห้งดี ก็สมราคาครับ แค่หางปลานี่ก็เป็นแสนแล้วพี่น้องเอ้ยถังเชื้อเพลิงนะดูอีกทีหนึ่งนี่ครับแชสซีแล้วก็ผมชอบช่วงล่างนี่ครับ ZM เลยใหญ่เมื่อหือมาครับเนี่ยนะสองเพลาใช้ได้ครับยางยังโอเคอยู่ตัวนี้เปิดที่ 25 หมื่นนะครับ 25 หมื่นก็มาคุยต่อรองกันเอานะครับแบก200ได้เดี๋ยวจะเสริมเหล็กให้นิดนึงนะเสริมเหล็กให้อ่ะฝากกดติดตามเลยครับ สวัสดีครับ